มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ สุภาณี แซ่จันทร์อมรรัตน์ชูสกุลนะคะ อันดับ 2 ในรุ่น RC 2.3 ค่ะ นักแข่งหญิงสวยสาวสวยแล้วก็ต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนี่เทียบชั้นกับนักแข่งชายเลยนะคะ
ถูกครับไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกทีเดียวครับคว้าอันดับ 2 ในรุ่น RC 2.3 ไปครองครับ ขอแสดงความยินดีกับสุภาณี แซ่จันทร์กับอมรรัตน์ชูสกุล
ค่ะเดี๋ยว
ทีมงานครับทีมงานไปไหนหมดครับ
ทีมงานเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ทีมงานเรียนเชิญครับ
กับฉายาอะไรคะคุณหมอ
ส้มซ่าส้มซ่านี้
สมซานะคะอ๋อ
ดูจากสีเสื้อดูจากสีรถได้เลยครับ วันนี้เนี่ยทั้ง6 SS เนี่ยปะทะฝีมือกับนักแข่งชายอกสามศอกนะครับ
ค่ะ โอ้โห
สองนักแข่งสาวของเราฝ่าฟันมาอยู่ในตำแหน่งอันดับ 2 ในรุ่น RC 2.3 ครับ
ค่ะจะได้รับมอบถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลนะคะ
อันดับ 2 นะครับในรุ่น RC 2.3 ครับ เราอาจจะได้ยินชื่อในส่วนของส้มซ่านี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
ชมหน้าชมตาของสุภาณี แซ่จันทร์กับอมรรัตน์ชูสกุลครับขอแสดงความยินดีด้วย
สนามที่ 4 สังเกตไหมคะ ทุกอย่างมันลงตัวนะคะมันพร้อมกับ ฉลองชัยชนะนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ความมันในซีซั่นของ 2024 นะคะ
24ที่จะมาถึงรับรองว่าสนุกตื่นเต้นเหมือนเคยและอาจจะสนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าปี
ใช่ค่ะ
2023 ที่ผ่านมาด้วยครับเรามาร่วมความ